วันนี้นะคะคุณสาปัตคุณผู้ชมเราจะมาดูบทบาทของกัมพูชาค่ะกับเขื่อนไซยบุรีกันบ้างนะคะซึ่งเรื่องราวของเขื่อนไซยบุรีก็ดูไม่มีท่าทีที่จบลงง่ายๆนะคะและยังคงเป็นประเด็นที่หยิบยกกันพูดได้เรื่อยๆและคราวนี้นะคะเราจะนำเสนอในบทบาทของกัมพูชาซึ่งคราวที่แล้วเป็นบทบาทปฏิกิริยาของลาวที่เป็นเจ้าของเขื่อนนี้นะคะครั้งนี้จะมาดูว่ากัมพูชาเขามีท่าทีมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ โดยกัมพูชานะฮะก็เป็นหนึ่งใน 4 ประเทศที่เป็นสมาชิกลุ่มน้ำโขงนะครับ นอกจากไทย ลาว แล้วก็เวียดนาม ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมว่ากัมพูชานั้นจะต้องไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนไซยบุรีนะครับ โดยชาวกัมพูชาประมาณ 200 คนก็ออกมาเรียกร้อง ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับ ให้มีการยุติการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีของลาวนะฮะ แม้ว่าจะมีการรายงานก่อนหน้านี้นะครับ บอกว่ามีการยุติการก่อสร้างไปแล้ว แต่ว่านักเคลื่อนไหวก็ยังอ้างว่าการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีนั้นยังคงมีการดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงประเมินผลกระทบต่อชีวิตของชาวบ้านนะครับ ประชาชนนับล้านก่อนที่จะมีการดำเนินโครงการ โดยรายละเอียดของการชุมนุมประท้วงนะครับ ก็คล้ายๆกับการที่ชาวบ้านใน 7 จังหวัดในประเทศไทยนะครับ ออกไปประท้วงให้หยุดการก่อสร้างเขื่อนดังกล่าว และมีการฟ้องร้องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.นะครับชาวกัมพูชากลุ่มดังกล่าวครับต้องพึ่งพาแม่น้ำโขงโดยการในการยังชีพนะครับจึงมีการเรียกร้องให้ยุติการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรี ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 3,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 180,500 ล้านบาทครับ
การประท้วงที่เกิดขึ้นในกัมพูชานะคะกับเขื่อนไซยบุรีเป็นการประท้วงที่สันติภาพค่ะคือไม่ได้มีความรุนแรงนะคะแล้วก็เกิดขึ้นที่จังหวัดกำปงจามห่างจากกรุงพนมเปญเมืองหลวงไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะราวๆ124 กิโลเมตรแต่แกนนำค่ะคุณผู้ชมแกนนำเป็นพระสงฆ์นะคะชื่อโซปรา กล่าวว่าเขื่อนดังกล่าวไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบต่อชาวกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อชาวลาวด้วยคือพูดถึงคนลาวด้วยนะคะเป็นเหมือนกระบอกเสียงให้ชาวลาวต่อหนึ่งในหลายภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมนะคะและกระทบวัฏจักรชีวิตปลาด้วยนะคะและนั้นก็เป็นเพียงเสียงสะท้อนจากตัวแทนของชาวบ้านนะคะที่อาจได้รับความเดือดร้อนค่ะคุณสาปัตและฝั่งรัฐบาลเองนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ของรัฐบาลกัมพูชาเองนะครับก็ออกมาขอให้ทางลาวนั้นยึดมั่นข้อปฏิบัติตามข้อตกลงที่ทำกันไว้ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับโดยกัมพูชาได้ส่งหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการถึงลาวนะครับโดยหนังสือของกัมพูชาฉบับนี้ปรากฏออกมาภายหลังจากที่หลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้นซินนินี่นะครับรองประธานคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงแห่งชาติของกัมพูชาได้แถลงข่าวข่มขู่ครับว่ากัมพูชานั้นจะยื่นฟ้องลาวกับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับหากลาวยังคงอนุญาตให้สร้างเขื่อนแห่งนี้ซึ่งจะกลายเป็นเขื่อนกั้นลำน้ำโขงสายหลักเขื่อนแรกในบริเวณลุ่มน้ำโขงตอนล่างโดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบหรือฉันทามติจากนานาชาติที่ ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงในภูมิภาคนี้นะครับ ทั้งนี้นะฮะนายลิมเคียนฮอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรน้ำและอุตุนิยมวิทยาของกัมพูชานะครับ และก็ยังเป็นผู้แทนของกัมพูชาในคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือว่า MRC นะครับซึ่งเป็นองค์กรระดับระหว่างรัฐของ 4 ประเทศในลุ่มน้ำโขงประกอบไปด้วยกัมพูชา ลาว เวียดนาม และก็ไทยนะครับโดยส่งหนังสือนะครับถึงหนูลินสินบัณฑิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลาวนะฮะและผู้แทนของลาวใน MRC ด้วย โดยมีเนื้อหาเรียกร้องให้มีการหยุดการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีนี้เอาไว้ก่อนนะครับขณะที่มีการศึกษาเพื่อประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับโดยรายงานของหนังสือพิมพ์ออนไลน์ของกัมพูชาฉบับหนึ่งก็ระบุว่ารัฐมนตรีกัมพูชาผู้นี้นะครับในคำแถลงการดังกล่าวระบุว่าจุดยืนของกัมพูชาก็คือ ลาวควรต้องระงับการสร้างเขื่อนแห่งนี้ในขณะที่มีการดำเนินการศึกษาถึงผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะลิมเคียนฮอนะคะก็ได้เร่งรัดให้ลาวเนี่ยปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ระหว่างการประชุมนะคะของคณะกรรมาธิการลุ่มแม่น้ำโขงหรือ MRC ทั้งหลายทั้งแหล่ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะคะเรื่อยลงมาจนณบัดนี้ ซึ่งบรรดาสมาชิกต่างๆนะคะเวียดนามลาวนะคะไทยลาวเองก็เคยตกลงนะคะว่าจะจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติมก่อน ก็คือศึกษาถึงผลกระทบของสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะมีสร้างเขื่อนหรือการกระทำอันใดในแม่น้ำโขงตรงนั้นนะคะตรงบ้านห้วยสุยที่จะทำให้เกิดเขื่อนขึ้นมา แล้วก็ตั้งแต่มีการตกลงนะคะกันอย่างเป็นจริงเป็นจังลงนามกันไปแล้วแหละธันวาคมนะคะ แต่ก็ปรากฏว่าบริษัทช.การช่างนะคะที่เราเคยเสนอไปนะคะที่เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างของไทยก็แถลงว่าตนเองได้ลงนามในสัญญาหลายฉบับเพื่อก่อสร้างเขื่อนไซยะบุรีแล้ว ถึงแม้ว่าลาวและกัมพูชาได้ออกมาเสนอค่ะว่าได้มีการให้ระงับการก่อสร้าง อย่างไรก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ความสัญญาปากเปล่า ไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรว่าจะหยุดสร้างเขื่อนจริงๆหรือเปล่านะคะ ซึ่งลาวก็ออกมาปฏิเสธว่าณตอนนี้เขาไม่ได้สร้างเมื่อประมาณสักเดือนเมษายนที่ผ่านมา และสักพักเดือนพฤษภาหรือมิถุนายนนะคะ ก็มีหลักฐานว่ามีการสร้างเขื่อนกันจริงๆจังๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็บริษัทช.การช่างบอกว่ายังคงดำเนินการสร้างเขื่อนต่อไป เพราะไม่ได้มีรัฐมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของลาวนะคะ ประกาศออกมาว่าให้หยุดนะส่วน MRC ก็เป็นองค์กรที่ก่อตั้งมานานแล้วตั้งแต่ปี 1995 นะคะ จากสมาชิก 4 ชาติได้ตกลงกันว่าองค์กรนี้จะเป็นหลักเกณฑ์การให้ปรึกษาหารือนะคะ ก็ให้แจ้งข่าวกันระหว่างการเพื่อทราบเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรของแม่น้ำโขง ซึ่งทางกัมพูชานะคะก็ได้เรียกร้องผ่าน MRC นะคะว่าให้ใช้อำนาจนะคะในการบอกว่าเขื่อนนี้จะถูกได้สร้างได้ดีจริงหรือเปล่านะคะ ก็คืออยากจะให้เหมือนกับว่า ให้ลาวนะคะปฏิบัติทำตามสิ่งที่ตนเองก็ตกลงกันเอาไว้ร่วมกันด้วยค่ะ
ถูกครับและการคัดค้านของกัมพูชานะครับก็จะยังคงมีต่อไปนะครับคุณพระสุราง
ใช่ค่ะซึ่งการคัดค้านนะคะต่อเนื่องของกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาเองก็บอกว่าเขาก็จะคัดค้านเขื่อนไซยะบุรีแต่มันแปลกตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณสถาปัตย์ก็คือประเด็นที่ว่ากัมพูชาเองนะคะบทบาทของเขื่อนไซยะบอกไม่เอาค้านนะคะแต่ว่าเขื่อนที่จะมีขึ้นในบ้านตัวเองนะคะแล้วก็เป็นเขื่อนในแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะที่ไหลผ่านประเทศตัวเองก็จะมีนะคะตรงเขื่อนซัมปงอะไรประมาณนี้นะคะตรงกลางๆประเทศคือทางรัฐบาลกัมพูชามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วว่าจะต้องการพลังงานไฟฟ้าเพิ่มจากการใช้ทรัพยากรน้ำให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือการสร้างเขื่อนนะคะขวางแม่น้ำโขงนี่เองเพื่อตอบสนองความต้องการไฟฟ้าที่มีอยู่มากมายนะคะแล้วก็กลุ่มสิ่งแวดล้อมก็เคยออกมาเตือนนะคะว่าผลกระทบของการสร้างเขื่อนจะตามมาผลกระทบจะรุนแรงก็เหมือนกับผลกระทบของเขื่อนไซยะบุรีที่จะมี
ครับ อืม ครับ ถูกต้องครับโดยคุณเอมี่
ค่ะ
ทรันเดมนะครับผู้อำนวยการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลุ่มน้ำนานาชาติก็กล่าวว่าโครงการสร้างเขื่อนแต่ละโครงการนั้นจะมีผลกระทบแน่อยู่แล้วครับคุณพระสุรางแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะขยายช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนอกจากนี้นะฮะยังไปเพิ่มอัตราของประชากรที่ขาดสารอาหารครับเพราะว่าการสร้างเขื่อนนั้นก็จะไปกระทบกับวัฏจักรชีวิตของปลานะครับซึ่งปลานี่ก็เป็นแหล่งอาหารหลักของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขงเลยก็ว่าได้นะฮะ
ค่ะ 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 ใช่แล้ว ค่ะแล้วจริงๆแล้วนะคะตัวปลาเนี่ยก็อยู่ตรงไหนรู้ไหมคะคุณสถาปัตย์
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นให้ดูแผนที่นะคะก็คือแผนที่ตัวนี้จะบอกว่าในกัมพูชานะคะมีทะเลสาบที่ชื่อว่าตงเลสาบนะคะทะเลสาบตัวนี้เป็นหัวใจหลักนะคะของระบบนิเวศของกัมพูชาและเป็นหัวใจของแม่น้ำทั้งหมดในระบบนะคะคือมาจากทะเลสาบตัวนี้ก็คือมันจะหดได้แล้วก็ยืดได้นะคะหน้าแล้งหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวมาตรการสำคัญที่ทำให้ทะเลสาบก็คือมีวัฏจักรแบบนี้คือแม่น้ำโขงนั่นเองถ้ามีเขื่อนใดเขื่อนหนึ่งนะคะไปตั้งอยู่บนลำน้ำโขงนั่นหมายถึงว่าระบบนิเวศของตงเลสาบจะเปลี่ยนไปมันจะยืดมันจะหดไม่ได้อีกแล้ว
ครับ ครับผม
นะคะเพราะว่าปริมาณน้ำที่มาจากแม่น้ำโขงที่ทำให้ตงเลสาบนี้มีชีวิตอยู่ได้มีปลาเข้าไปวางไข่นะคะเป็นจำนวนหลายร้อยสายพันธุ์เลยทีเดียวจำนวนปลามีมากมายมหาศาลนะคะเป็นสารอาหารหลักของคนกัมพูชาถึง5จังหวัดนั่นรวมถึงคนเมืองหลวงกรุงพนมเปญด้วยค่ะแล้วก็เมืองเสียมเรียบเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของกัมพูชาอีกด้วยค่ะคุณสถาปัตย์
ครับ ครับและพูดถึงการสร้างเขื่อนที่กัมพูชานะครับกัมพูชาก็ออกมาเปิดเผยว่ามีทั้งหมด4เขื่อนที่ได้รับการอนุมัติไปแล้วครับคุณพระสุราง
ค่ะ ค่ะ
และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่เริ่มต้นสร้างแล้วนะฮะโดยบริษัทที่เข้ามาดูแลก็คือเป็นบริษัทที่มาจากจีนนั่นเอง
ค่ะ ของจีนนั่นเองใช่อำนาจในการวางแผนนะคะและการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในประเทศกัมพูชา ขึ้นอยู่กับกระทรวงอะไรบ้างคะ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงเหมืองแร่ และกระทรวงพลังงาน ซึ่งทั้ง 3 กระทรวงนี้ก็ยังไม่เคยนะคะตอบคำถามสงสัยเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนเลย อาจจะเป็นเพราะประเด็นเขื่อนในประเทศกัมพูชาไม่ได้อยู่ในความสนใจของสื่อเท่ากับเขื่อนไซยบุรีนะคะ อีกเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายจากการสร้างเขื่อนก็คือจากคุกคามภัยต่อสามเหลี่ยมปากแม่น้ำในประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็เป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอู่รายได้ของเวียดนามเขาเลยค่ะ
เหตุผลที่กัมพูชาอยากจะสร้างเขื่อนเพิ่มเติมนะครับเราก็มีข้อมูลจากธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียหรือว่า ADB นะครับโดย ADB นั้นระบุว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการผลิตกระแสไฟฟ้าต่ำที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยคิดเป็นเพียง 24% เท่านั้นนะฮะโดยรัฐบาลนะครับมีเป้าหมายที่จะเพิ่มอัตราการผลิตกระแสไฟฟ้าของประเทศให้ถึง 70% ภายในปี 2563 ครับโดยขยายการเดินสายไฟฟ้าและจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ต้องการโดยใช้ไฟฟ้าที่ผลิตได้จากการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงนั่นเองครับคุณพัสราง
ค่ะ เป็นที่น่าประหลาดใจนะคะว่าแทนที่สื่อนะคะจะมีความรู้ความเข้าใจในด้านของเขื่อนที่จะอยู่ในแม่น้ำโขงในประเทศกัมพูชาบ้าง
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าเขื่อนไซยะบุรีอยู่ในความสนใจของสื่อมากกว่านะคะ จนอาจจะกลายเป็นว่าเขื่อนในกัมพูชาเนี่ยไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรค่ะ
ครับอย่างไรก็ตามเช่นเคยเหมือนทุกครั้งนะฮะหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงเรานะครับก็จะนำข้อมูลมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมสถาปัตย์และคุณพัสสุรางลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ